สวัสดีค่ะพบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ลูกค้า ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA SlENTA นะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท เป็นรถปี 18 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้า มีไฟตัดหมอกนะคะ นี่ มีไฟ daylight อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ลูกค้า ภาษีเราต่อให้เรียบร้อยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เราจะเปิดให้ดูนี่ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ นี่ภายในเป็นเบาะหนัง สีดำนี่ปอนน้ำตาลนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ภายในนะคะ ใหม่มากนะคะ ตัวนี้มีจอให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ยาวขนาดนี้เลย นี่ ข้างหลังนะคะ โลโก้เดิมๆนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม push start นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ